สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รัก หากเราจะกล่าวถึงหน้าประวัติศาสตร์การเมืองของสปปลาวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการพัฒนาเศรษฐกิจ ชื่อของบุรุษหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาด้วยภาพลักษณ์ของผู้นำรุ่นใหม่ ที่เปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถ และก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดด้วยวัยที่ยังหนุ่มแน่น คือท่านบัวสอนบุบผาวัน อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ห้า ผู้ซึ่งเปรียบเสมือนดาวรุ่งที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ตำแหน่งบริหารสูงสุด ท่ามกลางความหวังของการเปลี่ยนแปลง แต่แล้วเส้นทางบนอำนาจกลับต้องยุติลงอย่างกระทันหัน ก่อนจะครบวาระเพียงไม่กี่ก้าว ทิ้งไว้เพียงคำถามและเรื่องราวที่น่าค้นหาว่า อะไรคือปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังการขึ้นสู่จุดสูงสุด และอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงของการก้าวลงจากตำแหน่งที่ช็อกความรู้สึกของคนทั้งประเทศ
ใช่ครับ ขอเชิญทุกท่านย้อนเข็มนาฬิกากลับไปสำรวจเส้นทางชีวิตตั้งแต่วันแรกในหมู่บ้านเล็กๆ ที่แขวงสาละวัน ก้าวผ่านสมรภูมิการปฏิวัติในวัยหนุ่ม การบ่มเพาะปัญญาจากอดีตสหภาพโซเวียต จนถึงวันที่ท่านก้าวเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลในฐานะผู้นำประเทศ เรื่องราวต่อจากนี้จะเจาะลึกถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง ทั้งสายสัมพันธ์ทางการเมืองอันแน่นแฟ้นกับตระกูลผู้ทรงอิทธิพล ภารกิจการขับเคลื่อนเศรษฐกิจลาวสู่ยุคใหม่ และบทสรุปที่ทำให้ท่านกลายเป็นอดีตนายกที่ดำรงตำแหน่งไม่ครบวาระ มาร่วมรับฟังและพิจารณาบทเรียนจากชีวิตของรัฐบุรุษท่านนี้ไปพร้อมกันครับ
ครับผม หากจะเจาะลึกถึงรากเหง้าของบุรุษที่ชื่อบัวสอนบุบผาวัน เราต้องย้อนกลับไปที่หมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่าบ้านเตาปู ในเมืองสาละวัน แขวงสาละวัน ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของลาวภาคใต้ ท่านบัวสอนเกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในครอบครัวชาวนาเชื้อสายลาวลุ่ม ท่ามกลางบรรยากาศที่มาคุไปด้วยเปลวไฟแห่งสงครามกู้ชาติ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ท่านต้องย้ายไปเรียนต่อระดับประถมและมัธยมที่แขวงจำปาสัก ซึ่งในเวลานั้นถือเป็นศูนย์กลางการศึกษาและการเมืองของภาคใต้ การใช้ชีวิตในเขตที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งระหว่างฝ่ายรัฐบาลเวียงจันทน์และฝ่ายแนวลาวฮักซาดทำให้ท่านได้เห็นความเหลื่อมล้ำและผลกระทบจากสงครามด้วยตาตนเอง จนกลายเป็นแรงผลักดันให้ชายหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ตัดสินใจทิ้งตำราเรียนชั่วคราว เพื่อหันหน้าเข้าหาอุดมการณ์ในวันที่ ห้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่
ครับ การเข้าสู่เส้นทางปฏิวัติของท่านเริ่มต้นที่แนวหลังในแขวงจำปาสัก ท่านไม่ได้เริ่มจากสายทหารที่จับปืนสู้รบในแนวหน้า แต่ถูกบ่มเพาะมาในสายงานมวลชนและเยาวชน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการขยายฐานอำนาจพรรค ท่านทำหน้าที่เป็นเฟืองจักรตัวเล็กๆ ในการเคลื่อนไหวปลุกระดมเยาวชนในพื้นที่จำปาสักให้ตื่นตัวเรื่องเอกราช ความโดดเด่นของท่านบัวสอนในตอนนั้นคือความฉลาดทางอารมณ์ และวาทศิลป์ที่เข้าถึงง่ายแต่แฝงด้วยหลักการทำให้ท่านกลายเป็นดาวรุ่งที่ผู้ใหญ่ในพรรคเริ่มจับตามอง จนกระทั่งเมื่อลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านก็ได้ก้าวเข้าสู่ระบบบริหารรัฐในระดับท้องถิ่นที่จำปาสักทันที ซึ่งถือเป็นด่านทดสอบแรกที่พิสูจน์ว่า ลูกหลานชาวนาจากสาละวันคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ทฤษฎี แต่ยังมีทักษะในการประสานงานและบริหารจัดการที่เฉียบคมเกินอายุ
ครับผม หากจะเจาะลึกถึงช่วงเวลาในการสร้างมันสมองแบบนักยุทธศาสตร์ให้แก่ท่านบัวสอนบุปผาวัน ต้องยอมรับว่านี่คือช่วงเวลาที่ท่านถูกหล่อหลอมด้วยตำราจากค่ายคอมมิวนิสต์ที่เข้มข้นที่สุดในโลกยุคนั้น หลังจากที่ท่านบัวสอนข้ามผ่านช่วงเวลาของการเป็นคนทำงานในสำนักงานปกครองที่แขวงจำปาสัก ความโดดเด่นในแง่ของความเฉลียวฉลาด และการทำงานที่เป็นระบบทำให้ชื่อของท่านไปเข้าตาผู้ใหญ่ในส่วนกลาง จนถูกดึงตัวเข้าสู่หอคำหรือห้องว่าการศูนย์กลางพรรคในนครหลวงเวียงจันทน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ในวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่พรรคประชาชนปฏิวัติลาวกำลังต้องการสายเลือดใหม่ที่พร้อมจะเรียนรู้ทฤษฎีการเมืองสมัยใหม่
ครับ
จุดขุดคุ้ยที่สำคัญที่สุดคือการได้รับคัดเลือกไปศึกษาต่อที่โรงเรียนพรรคระดับสูงณกรุงมอสโก อดีตสหภาพโซเวียต ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ช่วงเวลานี้มีความสำคัญมาก เพราะตรงกับยุคเปเรสตรอยกาและกลาสนอสของมิคาอิล กอร์บาชอฟ ที่กำลังมีการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจและการเมืองในโซเวียต ท่านบัวสอนไม่ได้เพียงแต่ไปเรียนทฤษฎีมาร์กซ์เลนินแบบดั้งเดิมเท่านั้น แต่ท่านได้เห็นการพังทลายและการพยายามปรับตัวของยักษ์ใหญ่คอมมิวนิสต์ด้วยตาตนเอง
ใช่ครับ ท่านจบปริญญาตรีในสาขาการก่อสร้างพรรค ซึ่งเป็นวิชาที่ว่าด้วยการจัดตั้งองค์กร การบริหารทรัพยากรมนุษย์ในระบบพรรค และการวางยุทธศาสตร์ควบคุมอำนาจรัฐ วิชาเหล่านี้เองที่ทำให้ท่านกลายเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องโครงสร้างอำนาจอย่างลึกซึ้ง เมื่อกลับมายังลาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ท่านจึงไม่ใช่เพียงแค่นักปฏิบัติการธรรมดา แต่เป็นนักทฤษฎีที่มีชั้นเชิงทางการเมืองสูงเหนือกว่าคนรุ่นเดียวกัน
ครับ การเป็นศิษย์เก่ามอสโกในยุคนั้น ยังเปรียบเสมือนการได้รับใบเบิกทางเข้าสู่กลุ่มชนชั้นนำของลาว เพราะในสมัยนั้นข้าราชการระดับสูงส่วนใหญ่ ล้วนจบจากค่ายสังคมนิยม การมีปริญญาจากมอสโกติดตัวมาทำให้ท่านได้รับความไว้วางใจให้กลับเข้าทำงานที่ห้องว่าการศูนย์กลางพรรคอีกครั้ง และที่นี่เองที่ท่านได้เริ่มใช้ทักษะด้านวิชาการและการจัดการ เริ่มสร้าง connection กับผู้ใหญ่ในพรรค โดยเฉพาะการได้รับความเมตตาจากท่านคำไตศรีพันดอน ซึ่งขณะนั้นเป็นเลขาธิการใหญ่ของพรรค จนกลายเป็นเงาที่คอยติดตามและรับผิดชอบงานสำคัญสำคัญ ส่งผลให้ชื่อของบัวสอนบุปผาวัน เริ่มถูกขานเรียกในฐานะดาวรุ่ง ที่พร้อมจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งระดับนำในอนาคตอันใกล้
ครับผม หากจะเจาะลึกถึงเส้นทางของท่านบัวสอนบุปผาวัน ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นต้นมา ต้องยอมรับว่านี่คือช่วงเวลาที่ดาวรุ่งจากสาละวันผู้นี้ ถูกวางตัวให้เป็นหัวกะทิของคนรุ่นใหม่ในพรรคอย่างชัดเจน การขยับตำแหน่งของท่านไม่ได้มาแบบ step ต่อ step ตามวิถีข้าราชการทั่วไป แต่เป็นการกระโดดข้ามขีดจำกัดทางการเมืองหลายประการ โดยมีแรงหนุนสำคัญจากสายใยทางใต้ และความไว้วางใจระดับสูงสุดจากพญามังกรอย่างท่านคำไตศรีพันดอน
ใช่ครับ การที่ท่านจบจากมอสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในสาขาการก่อสร้างพรรค เปรียบเสมือนการถือคัมภีร์ที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้น เมื่อกลับมาลาว ท่านไม่ได้ถูกส่งไปบริหารแขวงไกลปืนเที่ยง แต่ถูกดึงเข้าสู่ห้องว่าการศูนย์กลางพรรคทันที ซึ่งที่นี่เองคือทำเลทองที่ทำให้ท่านได้เห็นโครงสร้างอำนาจทั้งหมด ได้จัดระเบียบวาระการประชุมของกรมการเมือง และได้ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ระดับบิ๊กๆทุกวัน จนกลายเป็นคนโปรดที่มีทั้งความรู้สมัยใหม่ และกิริยามารยาทที่นอบน้อมตามแบบฉบับคนลาว
ครับ จุดที่น่าขุดคุ้ยที่สุดคือช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสาม ท่านบัวสอนเปรียบเสมือนเลขาคู่ใจของท่านคำไตศรีพันดอน ในฐานะหัวหน้าห้องว่าการศูนย์กลางพรรค ท่านคือประตูด่านแรกที่ใครจะเข้าพบท่านผู้นำต้องผ่านท่านบัวสอนก่อน การเก่งกาจในการกลั่นกรองข้อมูล และการทำงานที่รวดเร็วทำให้ท่านได้รับฉายาในวงในว่าเป็นมือประสานสิบทิศ บารมีของท่านคำไตนั้นแผ่ซ่านไปทั่วกองทัพและรัฐบาล การที่ท่านบัวสอนได้รับการดูแลเปรียบเสมือนลูกบุญธรรมทางการเมืองทำให้เส้นทางของท่านโรยด้วยกลีบกุหลาบ ถึงขั้นที่ว่ากันว่าการเลื่อนตำแหน่งเข้าสู่กรมการเมืองในปี สองพันหนึ่ง ด้วยวัยเพียง สี่สิบเจ็ด ปีนั้น เป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากยิ่ง เพราะโดยปกติแล้ว หอคอยงาช้างแห่งอำนาจนี้ มักสงวนไว้ให้เหล่านักรบอาวุโสที่เคยผ่านสงครามกู้ชาติมาอย่างโชกโชนเท่านั้น
ท่านผู้ฟังครับ ความโดดเด่นของท่านบัวสอนในตอนนั้น คือความสดและความ smart ท่านกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ ที่พรรคต้องการโชว์ให้ต่างชาติเห็นว่า ลาวมีผู้นำรุ่นใหม่ที่พูดภาษาเศรษฐกิจ และเข้าใจการบริหารยุคใหม่ แต่ในขณะเดียวกัน พื้นฐานอำนาจของท่านก็ยังยึดโยงอยู่กับฐานเสียงภาคใต้ และกองทัพผ่านบารมีของท่านคำไตศรีพันดอนอย่างเหนียวแน่น จนแทบไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่า นี่คือว่าที่นายกรัฐมนตรีที่ถูกปูทางไว้ล่วงหน้าอย่างประณีตที่สุดในประวัติศาสตร์ลาว
ใช่ครับ การเจาะลึกช่วงเวลาที่ท่านบัวสอนบุปผาวันก้าวขึ้นมาเถลิงอำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น ถือเป็นยุคที่การเมืองและเศรษฐกิจของสปปลาว อยู่ในจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดยุคหนึ่ง ท่านไม่ได้ขึ้นมาเพียงเพราะบารมีของท่านคำไตสีพันดอนเท่านั้น แต่ท่านมาพร้อมกับภาพลักษณ์ของนักปฏิรูปรุ่นใหม่ New Generation ที่พรรคตั้งความหวังไว้สูงมาก ว่าจะนำพาประเทศหลุดพ้นจากความยากจน ตามแผนยุทธศาสตร์ปี สองพันยี่สิบ
ครับ ในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันสิบ ที่ท่านบริหารประเทศ ภารกิจหลักที่ท่านถูกผลักดัน คือการเปิดประตูเศรษฐกิจให้กว้างกว่าเดิม ท่านเป็นหัวหอกในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศแบบก้าวกระโดด โดยเฉพาะในโครงการยักษ์ใหญ่อย่างการทำสัมปทานเหมืองแร่ และการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ ซึ่งลาวถูกขนานนามว่าเป็นหม้อไฟแห่งอาเซียน Battery of Southeast Asia ในยุคของท่านนี่เองที่เราเห็นเม็ดเงินมหาศาลจากจีน เวียดนาม และไทย ไหลเข้าสู่ลาวอย่างไม่เคยมีมาก่อน
ท่านผู้ฟังครับ แต่เหรียญมีสองด้านเสมอ การขุดคุ้ยในมิติลึกจะพบว่ายุคของท่านคือจุดเริ่มต้นของปัญหา การสัมปทานที่ดินที่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในเวลาต่อมา แม้ตัวเลข จี ดี พี ของลาวในยุคนั้นจะพุ่งสูงเฉลี่ยถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่การเติบโตนั้นกลับกระจุกตัวอยู่เพียงกลุ่มทุนและโครงการใหญ่ ๆ ขณะที่ปัญหาคอร์รัปชันเริ่มถูกพูดถึงหนาหูขึ้น การบริหารงานของท่านถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางลับว่า มีการอนุมัติโครงการสัมปทานที่ดินจำนวนมาก ซึ่งบางโครงการส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในระยะยาว ใช่ครับ นอกจากนี้ท่านบัวสอนพยายามจะปรับปรุงระบบราชการให้ทันสมัยและโปร่งใสขึ้น แต่ก็ต้องไปชนกับกำแพงอำนาจของกลุ่มอนุรักษ์นิยมในพรรคที่ยังยึดติดกับระบบเดิม การที่ท่านเป็นคนหนุ่ม มั่นใจในตัวเองสูง และมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกลุ่มทุนรุ่นใหม่ทำให้เกิดรอยร้าวกับกลุ่มผู้อาวุโสบางส่วนในพรรคคอมมิวนิสต์ ที่มองว่าท่านเดินเร็วเกินไป จนอาจคุมบังเหียนไม่อยู่ ภารกิจปฏิรูปเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะรุ่งโรจน์จึงกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาสร้างแรงกดดันมหาศาล จนกลายเป็นชนวนเหตุสำคัญ ที่ทำให้ท่านต้องตัดสินใจลาออกกลางคัน ก่อนจะจบวาระเพียงไม่กี่เดือนนั่นเอง ครับ หากจะพูดถึงหน้าประวัติศาสตร์การเมืองลาว เหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันสิบ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ผิดปกติ และสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาค เพราะการที่ผู้นำระดับนายกรัฐมนตรี จะก้าวลงจากตำแหน่งก่อนครบวาระในระเบียบการเมืองแบบลาวนั้น ไม่ใช่เรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ง่าย ๆ ในบ่ายวันนั้น ณ หอประชุมสภาแห่งชาติ ท่านบัวสอนบุปผาวันได้เดินขึ้นโพเดียมเพื่อประกาศลาออก โดยให้เหตุผลสั้นๆว่า มีภาระทางครอบครัว ซึ่งสร้างความงุนงงให้กับประชาชนทั้งประเทศ เพราะอีกไม่กี่เดือนก็จะถึงการประชุมใหญ่ของพรรค ซึ่งเป็นช่วงที่จะมีการหมุนเวียนตำแหน่งตามวงรอบอยู่แล้ว การตัดสินใจตัดช่องน้อยแต่พอตัวก่อนเวลาอันควรนี้ จึงนำไปสู่การขุดคุ้ย และวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่แท้จริงเบื้องหลังม่านกำมะหยี่ ครับผม ปมแรกที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักคือ ความขัดแย้งเรื่องนโยบายที่ดินและทรัพยากร ในยุคของท่านบัวสอน ลาวมีการเปิดสัมปทานที่ดินให้กับนักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะจีนและเวียดนามอย่างมหาศาล เพื่อกระตุ้น จี ดี พี
แต่ผลกระทบที่ตามมาคือการสูญเสียที่ดินทำกินของประชาชน และการใช้อำนาจของกลุ่มทุน ที่เริ่มรุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ทับซ้อนของกลุ่มผู้มีบารมีในพรรคสายอนุรักษ์นิยมสายอนุรักษ์นิยม การเร่งรัดการเติบโตจนเกินขีดจำกัดทำให้ท่านเริ่มสูญเสียฐานเสียงสนับสนุนจากสมาชิกพรรคระดับอาวุโส ที่มองว่าประเทศกำลังถูกขายให้ต่างชาติมากเกินไป
ใช่ครับ ปมที่สองคือ สงครามตัวแทนระหว่างขั้วอำนาจ แม้ท่านบัวสอนจะเป็นเด็กปั้นของท่านคำไตศรีพันดอน ผู้อาวุโสสูงสุดในขณะนั้น แต่ในทางการเมืองย่อมมีคลื่นใต้น้ำ การขึ้นสู่อำนาจในวัยที่ยังหนุ่ม และมีบุคลิกโดดเด่นทำให้ท่านกลายเป็นเป้าสายตา ท่านพยายามนำระบบบริหารแบบใหม่ ที่เน้นความรวดเร็วเข้ามาใช้ ซึ่งไปขัดกับวัฒนธรรมการทำงานแบบอาวุโส และเน้นมติเอกฉันท์ของกรมการเมือง การถูกโดดเดี่ยวในเชิงนโยบายจึงเริ่มก่อตัวขึ้น จนทำให้การขับเคลื่อนงานในสภาเป็นไปอย่างยากลำบาก
ครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวและครอบครัว ที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อบีบให้ท่านตัดสินใจลาออก เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ที่มีบรรทัดฐานเรื่องจริยธรรมของผู้นำอย่างเคร่งครัด การเลือกเหตุผล ภาระครอบครัว จึงเป็นการลงจากตำแหน่งที่ละมุนละม่อมที่สุด เพื่อให้ท่านยังสามารถรักษาบทบาทภายในพรรคต่อไปได้ โดยไม่ถูกกวาดล้างจนหมดอนาคต การลาออกครั้งนั้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียว แต่เป็นสัญลักษณ์ของการจัดดุลอำนาจใหม่ภายในลาว ระหว่างสายปฏิรูปหัวก้าวหน้า กับสายอนุรักษ์นิยมดั้งเดิม ซึ่งสุดท้ายฝ่ายหลังเป็นผู้กำชัยชนะในยกนั้น และส่งไม้ต่อให้ท่านทองสิงห์ธรรมวงศ์เข้ามาประคับประคองสถานการณ์ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่กองประชุมใหญ่พรรคในเวลาต่อมา
ครับผม หลังจากการประกาศลาออกที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วลุ่มน้ำโขงในปี สองพันสิบ ชีวิตของท่านบัวสอนบุปผาวันก็ก้าวเข้าสู่ความเงียบที่ถูกจับตามองมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ลาว หลายคนตั้งคำถามว่า นายกรัฐมนตรีวัยเพียง ห้าสิบหก ปีในขณะนั้น ที่ยังมีพลังเหลือเฟือ จะทำอย่างไรต่อเมื่อต้องเดินออกจากสำนักนายกก่อนกำหนดเพียงครึ่งปี
ท่านผู้ฟังครับ ความจริงที่น่าสนใจคือ ท่านไม่ได้หายไปจากวงโคจรของรัฐบาลเสียทีเดียว แต่ถูกโยกย้ายไปรับบทบาทที่เน้นสมองมากกว่าอำนาจบริหาร ในปี สองพันสิบสาม ท่านได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าสถาบันค้นคว้าเศรษฐกิจแห่งชาติ ซึ่งเปรียบเสมือนคลังสมองของรัฐบาล หน้าที่ของท่านในช่วงนี้ คือการนั่งพิจารณาตัวเลขสถิติ วางแผนยุทธศาสตร์ในระยะยาว และวิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจมหภาค ซึ่งนับว่าเป็นงานที่ตรงกับดีกรีปริญญาจากมอสโกของท่านอย่างยิ่ง แม้ภาพลักษณ์จะดูห่างไกลจากสปอตไลท์ทางการเมือง แต่ท่านยังคงเป็นที่ปรึกษาเงียบๆให้กับคนในพรรคที่ยังให้ความเคารพในฐานะที่มีประสบการณ์บริหารประเทศในช่วงหัวเลี้ยวต่อใช่ครับ
บรรยากาศที่บ้านพักในบ้านวัดนาคกลายเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บ้านวัดนาคเป็นย่านที่มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่และอดีตผู้นำพรรคอาศัย เป็นพื้นที่สงบเงียบใจกลางเมืองศรีสัตนาค ท่านใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพักผ่อนและการพบปะสังสรรค์กับมิตรสหายเก่าแก่ รวมถึงสายสัมพันธ์กับตระกูลศรีพันดอนที่ยังคงมีความแน่นแฟ้นและเคารพรักกันเช่นเดิม จนกระทั่งในเดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า ท่านได้เข้าสู่โหมดการพักผ่อนอย่างเต็มตัว ด้วยการรับเบี้ยบำนาญตามนโยบายของพรรครัฐ ซึ่งเป็นการปิดฉากชีวิตข้าราชการอย่างเป็นทางการในวัย หกสิบห้า ปี โดยมีท่านลีเบอร์ลีบัวปาวเข้ามาสืบทอดงานที่สถาบันวิจัยแทน การเกษียณของท่านไม่ใช่การหายไปเพราะความขัดแย้ง แต่เป็นการลงจากตำแหน่งตามวาระและสุขภาพที่ต้องการการพักผ่อน
ครับ ปัจจุบันในวันที่ท่านเดินอยู่แถวบ้านวัดนาค หรือร่วมงานสังคมในเวียงจันทน์ ท่านบัวสอนยังคงได้รับการยอมรับในฐานะอดีตผู้นำที่มีความรู้สมัยใหม่ และเป็นแบบอย่างของนักการเมืองที่เลือกจะจบบทบาทของตัวเองอย่างมีชั้นเชิง ทิ้งไว้เพียงข้อสันนิษฐานและเรื่องเล่าในวงน้ำชาเกี่ยวกับการลาออกครั้งประวัติศาสตร์ ที่ยังไม่มีใครล่วงรู้ความจริงทั้งหมดนอกจากตัวท่านเอง
สรุปแล้วชีวิตของท่านบัวสอนบุปผาวัน เปรียบเสมือนภาพสะท้อนของกงล้อการเมืองลาว ที่หมุนวนอยู่ระหว่างความรู้ความสามารถคนรุ่นใหม่ และระเบียบแบบแผนของคณะผู้นำอาวุโส จากเด็กหนุ่มจากสาละวันผู้มีสายเลือดปฏิวัติเข้มข้น ไต่เต้าผ่านการขัดเกลาทางทฤษฎีจากอดีตสหภาพโซเวียต จนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดทางบริหาร ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดคนหนึ่ง ท่ามกลางการผลักดันอย่างสุดตัว จากรัฐบุรุษผู้ทรงอิทธิพลอย่างท่านคำไตศรีพันดอน
ใช่ครับ ทว่าเส้นทางที่ดูเหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ กลับต้องหยุดชะงักลงอย่างกระทันหัน การประกาศลาออกก่อนครบวาระเพียงไม่กี่เดือน ทิ้งไว้เพียงคำถามและรอยจารึกในประวัติศาสตร์ว่า แท้จริงแล้ว ภาระทางครอบครัว หรือคลื่นใต้น้ำทางการเมืองกันแน่ ที่เป็นปัจจัยตัดสินใจให้ท่านก้าวลงจากหลังเสือ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร การยอมรับในกติกา และการถอยฉากออกไปดำรงตำแหน่งวิชาการจนถึงวันเกษียณ ก็แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อองค์กรพรรคเหนือสิ่งอื่นใด
ครับ เรื่องราวของท่านบัวสอนจึงไม่ใช่เพียงแค่ชีวประวัติของบุคคลคนหนึ่ง แต่เป็นบทเรียนของอำนาจที่มาไว ไปไว และการรักษาตัวรอดในสมรภูมิการเมืองลาวที่สลับซับซ้อน หากท่านชื่นชอบการเจาะลึกเรื่องราวบุคคลสำคัญ และเบื้องลึกเบื้องหลังที่หาอ่านได้ยากเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามเราไว้ เพื่อรับชมเนื้อหาเข้มข้นในตอนต่อไปที่รอเสิร์ฟให้ท่านก่อนใครครับ